ใช่เนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นว่าเอ๊ะ ปีนั้นเสื้อผ้าหน้าผมมันเป็นยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับผมไกด์นะฮะวันนี้เราจะมาแฝงตัว หนึ่งวันใน Open House ของมอกรุงเทพนะฮะแล้วก็มาดูกันว่าหนึ่งวันนี้เราจะเล่นได้เยอะแค่ไหนแต่ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมชุดนักเรียนมาแอบใส่ชุดนักศึกษามาแต่ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ ตอนนี้สิบโมงสิบเอ็ดนาที โอเค มามาดูกันว่าบ่ายสองบ่ายสามเราจะเล่นไปได้เยอะแค่ไหน ไป ตึกนี้ก่อนไปตึกข้างหลังก่อนก็แล้วกัน
อันนี้คือสาขาเกมและสื่อเชิงโต้ตอบนะครับ ในสาขานี้เราจะพลิกจากคนเล่นเกมมาเป็นนักสร้างเกมแทน รู้ทุกขั้นตอนเบื้องหลังเลยว่าก็เกมจะมาถึงมือเรา มันต้องสร้างมายังไงบ้าง สำหรับใครที่ชอบแนวใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆ ผมก็ขอแนะนำสาขานี้เลยครับ มันจริงๆ
สรุปไม่ได้เล่น ไปดูเขาเล่นแทนเพราะไม่ไม่มีใครยกกล้องถ่ายให้ตอนนี้ก็ สิบโมงยี่สิบสอง สิบเอ็ดนาทีละ เข้าไปข้างในเมื่อกี้ของสาขาเกม ไปดูกันต่อ
ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของคณะบริหารธุรกิจครับ มีทั้งภาควิชาโลจิสติกส์ ภาควิชาการเงิน สาขาการตลาด และอย่างที่ผมกำลังเรียนอยู่ก็คือการตลาดดิจิทัลครับ ถ้าถามว่าการตลาดดิจิทัลเนี่ยได้เรียนอะไร ก็ตอบง่ายๆก็คือเรียนเพื่อสร้างคอนเทนต์ลงแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ แล้วทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าซื้อของของเรา ซึ่งมันก็ไม่มีวิธีที่ตายตัวครับ แล้วแต่ว่าจะใช้กับลูกค้าประเภทไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องทันสมัยและตามเทรนด์อยู่เสมอ เรียนสนุกครับ คำนวณไม่เยอะ ได้ระดมความคิดกับเพื่อน แล้วก็ยังทำให้เรากล้าแสดงออกอีกด้วย ใครที่อยากมาเรียนเหมือนกับผมก็ไม่ต้องลังเลเลยครับ มาได้เลย
เรียนกับโค้ชระดับมืออาชีพแถวหน้าของเมืองไทย
เช็คอินแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ Open House บี ยู สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ รวมถึงใครที่สนใจทางด้านหลักสูตรนะครับ ต่อไปก็คือคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว น้องๆสามารถที่จะไปดูในส่วนของการจัดเวิร์กช็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาการจัดการธุรกิจสายการบิน สาขาการจัดการโรงแรมนะครับ สาขาเอกภาษาอังกฤษ และสาขาที่กำลังมาแรงนั่นก็คือสาขาการท่องเที่ยวและเรือสำราญ ใครสนใจนะครับคณะมนุษยศาสตร์ในวันนี้นะครับ เราก็จะมีทางด้านเกี่ยวกับมนุษย์นะครับลงได้เลย
ลงแล้ว เพราะว่าต้องไปดูมนุษยศาสตร์ต่อไป
ธุรกิจสายการบินแล้วค่ะ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ของ Ground Passenger Service หรือการบริการผู้โดยสารภาคพื้นนั่นเองค่ะ ซึ่งทางภาควิชาของเรานะคะ ได้มีการจำลองอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ ที่ฝาก Ground Passenger Service ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีให้แก่ผู้โดยสารในการเข้ารับการศึกษาต่อ
สาขานี้คือสาขาธุรกิจการบินครับ เราจะได้เรียนตั้งแต่การเป็นพนักงานภาคพื้นจนถึงพนักงานที่อยู่บนเครื่องบินเลย ถ้าอยากรู้หมดทุกซอกทุกมุมของเรื่องการบิน และจบไปได้ทำงานพร้อมเที่ยวไปด้วย ก็เชิญที่สาขานี้ได้เลยครับ
ของสายการบินโบอิ้งเจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ของสาขาการจัดการธุรกิจสายการบินของคณะมนุษยศาสตร์อาจารย์ผู้สอนเนี่ยได้เสริมสร้างทักษะด้านการบริการไม่ว่าจะเป็นด้านภาคพื้นดินหรือว่าภายในเครื่องนะคะเกี่ยวกับการเรียน
ของ Business Class ส่วนฝั่งนี้จะเป็นของ
แล้วนั้นนะคะ สามารถหาลูกพี่ลูกเรือได้
จะเป็นการจัดจานของ
ด้วยเช่นกัน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ
ลูกเรือเชียร์ลูกเรือกุ๊กลูกเรืออุ่นลูกเรือ
ตรงนี้ผมมานั่งรวมกลุ่มเพื่อรอไปดูสาขาการจัดการการโรงแรมครับ และที่มอของเราก็ยังมีสาขาใหม่ก็คือการจัดการการท่องเที่ยวเรือสำราญอีกด้วย และถ้าใครอยากเป็นลูกเรือราชาโจรสลัดก็สมัครเข้ามาได้เลยครับ
Tourism MICE Wellness Tourism และ Cruise Management ค่ะ ถือว่าครอบคลุมทุกตำแหน่งงานสำคัญในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและเรือสำราญกันเลยทีเดียวค่ะ
พอจบจากเมื่อกี้แล้วพี่เขาก็จะพามาดูภัตตาคารของ บี ยู ต่อครับ ในภัตตาคารนี้บางสัปดาห์ก็จะมีการจัดคอร์สอาหารที่นักศึกษาทำมาให้เรากินกันด้วย
มามาอันไหนดีที่ให้เลือกเลย รสชาติเหมือนกันต่างกันแค่สี โอเค มาเราแบมือข้างข้างที่ไม่ถนัด โอเค ปึ๊บแล้ว เดี๋ยวเราจับเดี๋ยวเราจับแบบเราทีละทีละเราจับแบบนี้นะจับแบบทีละทีละเราก็บีบมาตรงๆเลย โอเค โอเคสวยงามวางเลย แล้วก็ประกบเลย โอเค
เดินถ่ายรูปได้เต็มที่เลยนะ
น้องๆคนไหนนะคะที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วเนาะ มานั่ง ตรงโต๊ะได้ค่ะ เห็นพี่ไหมพี่เดินมาเลย พี่ตามไปน้องด้วยนะแรงของเรานั่นเองขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อลินอยู่ชั้นปีที่สามนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อครีมนะคะ อยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำเกี่ยวกับรายวิชาแล้วก็สาขาของเราเล็กๆน้อยๆนะคะ
มานั่งในนี้ผมได้ทั้งกุหลาบแล้วก็ของว่างกินอีกด้วยครับ ถ้าไม่ติดว่าเรียนอยู่ที่มอนี้อยู่แล้วและได้มาเจอสาขาเชฟตอนอยู่มปลาย อาจจะมีใจสั่นอยากเข้าเรียนสาขานี้ก็เป็นได้ครับ ตรงนั้นก็เป็นตึกเพชรที่เราเข้ามาตอนแรกครับ ยังไม่จบจากห้องครัวเพราะก่อนที่เราจะลงมือทำได้ก็ต้องมีการสาธิตจากอาจารย์ก่อนในห้องครัวสาธิตครับ ในห้องนี้ก็จะเหมือนกับเราดูรายการอาหารแล้วจากนั้นก็จดเอาไปทำตามในครัวครับ เพราะถ้าคนเยอะๆไปมุงดูเชฟในครัวทีเดียวมันก็ดูไม่เหมาะสมใช่ไหมล่ะครับ พอเสร็จจากห้องสาธิตแล้วพี่เขาก็จะพาเรามาดูห้องสปาครับ ในนั้นก็อากาศเย็นสบายแถมยังมีเสียงน้ำไหลช่วยเพิ่มความผ่อนคลายอีกด้วย ผมเห็นแล้วอยากจะเอนกายลงไปแนบกับเตียงจริงๆเลย ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนในโรงแรมนะครับ ที่นี่ก็จะจำลองมาทั้งหมดเลยทั้งห้องสวีท ห้องแบบครอบครัวหรือแม้กระทั่งห้องนอนสำหรับคนพิการเขาก็มี ใครอยู่บ้านแล้วชอบปูเตียงหรือจัดหมอนบ่อยๆก็แนะนำสาขานี้ครับ ของเขาครบจริงๆ
สงสัยตรงไหนถามพี่ได้นะ จริงพักได้กี่คนส่วนมากก็จำกัดที่สองคนแล้วก็มีสามารถเอ็กซ์ตร้าเบียร์ได้อีกแค่หนึ่งหนึ่งที่ แต่ส่วนมากก็เป็นห้องจำลองในการใช้งานนะห้องนี้ก็จะมีการทำความสะอาดที่เกิดขึ้นก็คือเราจะรื้อเตียงตรงนี้ออกแล้วก็ปูเตียงใหม่เราก็จะมีการทำความสะอาดห้องต่างๆทั้งห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้พื้นแล้วก็มีขัดกระจกด้วย ทางข้างนอกก็สามารถออกไปได้นะแต่ว่า ส่วนมากจะเป็นครูไปตรวจอาจารย์ไปตรวจงานเฉยๆ
ขนาดห้องครัวยังต้องมีสาธิต ทำไมห้องในโรงแรมจะสาธิตไม่ได้จริงไหมล่ะครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องเรียนพร้อมกับมีอาจารย์ทำให้ดูเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะหลง
แต่ส่วนมากตรงนี้จะไว้โชว์เฉยๆไม่ค่อยได้ใช้
ภาษาอังกฤษนะคะ นอกจากการฟังพูดอ่านหรือเขียนแล้วเนี่ยก็ยังมีรายวิชาอื่นที่น่าสนใจ อย่างการแปลทางธุรกิจการ
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วครับ ผมก็เลยกะว่าจะไปหาข้าวกินสักหน่อย แต่ไหนๆก็ต้องเดินผ่านคณะนานาชาติแล้วก็เลยถ่ายมาให้ดูนิดนึงก็แล้วกันครับ เผื่อใครสนใจ วันนี้ผมจะกินแกงกะหรี่ที่โรงอาหารนิเทศครับ อยู่โรงอาหารนี้อร่อยหมดครับ แต่ที่อร่อยแบบอร่อยจริงๆเลยก็คือขาหมู ที่ถ้าใครแวะมาก็อย่าลืมแวะมากินนะครับ หลังจากเติมพลังเสร็จแล้วเป้าหมายของเราต่อไปก็คือคณะนิเทศศาสตร์ครับ ที่มีสาขาอยู่เยอะมากๆเลย งั้นมาดูกันครับว่าผมจะได้ถ่ายสาขาไหนบ้าง อ๋อ แล้วก็วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษของผู้ช่วยผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องธี่หยดด้วยนะครับ ในนี้ก็จะมีหลายสาขามากเลยครับ มีทั้งสาขามุ่งเน้นการสร้างแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ มุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์ มุ่งเน้นการสื่อสารดิจิทัล แล้วก็มุ่งเน้นการสื่อสารแบรนด์สร้างสรรค์ เอาเป็นว่าเยอะครับ แต่เยอะทั้งคุณภาพแล้วก็ปริมาณ มั่นใจเลยครับว่าถ้าได้เข้ามาเรียนแล้วทุกคนก็จะชอบแล้วก็สนุกไปกับมัน พอพูดไปพูดมาแล้วทำไมมันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองขายเก่งจังเลย แต่มหาลัยไม่ได้จ่ายผมนะครับ ผมยังคงต้องจ่ายค่าเทอมให้มหาลัยอยู่ เอาเป็นว่าถ้าสมัครเข้ามาเรียนแล้วและได้เจอกันจริงๆ ก็อย่าลืมทักกันด้วยนะ
โอ้โหสังงั้นไป
ครับผม
ก็โดยสำหรับน้องๆที่มาในวันนี้นะครับก็จะได้รู้เกี่ยวกับเบื้องหน้าและเบื้องหลังการทำงานของภาควิชา Broadcasting ว่าจบไปแล้วจะทำอะไร
ใช่ ซึ่งบทแค่เหมือนเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
กางเกงใน
อย่าเอาเอาไม่ได้ซ้อมกันแบบนี้
ย้อย อย่า โอ้โห
เอาไงใครหลอกกันใครหลอกกัน
อ่า
ใครหลอกกันน้องๆว่าใครหลอกกัน
เอาหนูเอาผมหลอกกว่าครับพี่โอ้โหจบแล้ว
มาแล้วเขาชมตัวเองหมดแล้วนะครับก็
ห้า สี่ สาม สอง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเปิดประสบการณ์และตามหา passion วันนี้อยู่กับดิฉันใบเตยวรินทร์ค่ะ
และผมปลื้มวรนครับ รายการของเรา
กลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
แบบแบบผลไม้แบบกว้างๆนะลูกเออ
เอาสมมติว่าเป็นส้มโอ
ส้มโอส้มโอ อยากแบบเล่น
แตงโม แตงโม แตงโม
หลังจากเราดูรายการข้างล่างเสร็จไปแล้ว พวกพี่ๆเขาก็จะพามาดูห้องควบคุมครับ ควบคุมทั้งหมดเลย ทั้งไฟภาพแสงเสียง อารมณ์เหมือนเราได้เดินดูในสตูของช่องทีวีเลยครับ แต่แค่แบบนั้นเราจะหาดูได้ยากมากกว่า
ซึ่งจุดห้อง control เราจะแบ่งแยกเป็นสาม station หลักๆเลยคือหนึ่ง station ตรงนี้สอง station ตรงนู้นและสามคือตรงนู้นที่มีหน้าจอคอมสองตัววางสามตัวตรงนี้ครับอ่ะ
จอเวลาที่ศิลปินเขากำลังเล่นคอนเสิร์ตกันอยู่ ก็จะมีภาพใน movement ต่างๆ ที่แตกต่างกัน เพื่อเพิ่มอารมณ์ให้กับงานนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู visual กันดีกว่า ขอ visual แรกให้น้องๆดูหน่อยแล้ว
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ยังไงคะพี่แอน
ไม่ได้เลือกศิลปินเลยไหนน้อง
ไปเร็วซะแล้วอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆเลือกกันดีกว่าว่าเราจะทำ music festival ให้กับศิลปินคนไหนกัน
ๆ
อ่าได้ยินเสียงโฟอีฟไหนข้างล่างนะคะอ่ะเดี๋ยวถัดมาจะเป็นในส่วนของ visual กันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆเลือกว่าภาพไหนที่เหมาะสมอ่า
อันนี้คือ visual แรกนะคะ visual แรก
มีความน่ารักติ๊ง
ดู cool kid หน่อยๆอ่ะขอดู visual ที่สองหน่อยค่ะ
ๆเอ้ยอันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน
อ่ะถึงเวลาตัดสินใจแล้วน้องๆ จะเลือก visual อันที่หนึ่งหรืออันที่สองคะ
แต่ฝั่งนี้ได้ยินอันที่สอง
เฮ้ยอันนี้เห็นหนึ่ง
เอาอันแรกตัวละ
ขาดอะไรอ่ะ
มันยังขาดอะไรไปอีกในคอนเสิร์ตที่เราเรามีเพลงแล้ว เรามี Life Boy แล้ว
ไม่เอาละถ้าจะแบบนี้ไม่เอาละ น้องๆเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนที่นี่แล้วก็จะได้จัดงานได้แบบทุกแบบทุกอย่างมีทั้งอีเวนท์ที่แบบเป็น
ใช่
private ด้วยนะ
บอกเลยว่าเราสอนจัดงานอีเวนท์ทุกประเภทนะคะ ในทุกๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ต หรือว่าจะเป็นงานประกวดนางงามเราก็จัดมาแล้วนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์หรือว่า private event ต่างๆนะคะ ก็มีเช่นกัน private
หลังจากเราออกมาจากสาขาอีเวนต์กันแล้ว ผมก็จะพามาฟังบรรยายพิเศษของผู้ช่วยผู้กำกับเรื่องธี่หยดกันครับ ใครได้ดูหนังเรื่องธี่หยดแล้วชอบตรงไหนในหนังก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตึกของคณะฟิล์มครับ มีโรงหนังแล้วก็มีสตูดิโออยู่เยอะเลยสำหรับใครที่สักวันหนึ่งอยากจะมีหนังของตัวเองขึ้นไปฉายบนโรงภาพยนตร์ก็มาเรียนที่คณะนี้ได้ครับ มีรุ่นพี่เก่งๆอยู่หลายคนเลย
โอ้โห เต็มเต็มกันเลยวันนี้ก็คือ เราจะตอบทุกคำถามเลยใช่ไหมครับพี่ต้อม
ตอบได้เลยเข้าคุยกับเอ๊ะคนนี้ต้องคุยแบบไหนคนนี้ต้องคุยแบบไหนหลังจากนั้นก็ ให้ทุกทีมสามารถทำงานให้กับเราได้เพื่อให้มันเกิดผลในการถ่ายทำที่ดีที่สุดตามที่ผู้กำกับหรือโปรดิวเซอร์เขาเขาต้องการนะครับ งงไหมหรืออธิบายเข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจอ่ะ
แล้วมันมีมีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นบ้านใคร แล้ว เหมือนกับว่าทางฝั่ง ทางฝั่ง production เขาก็ไปตั้งกองบริเวณนั้นอะไรเงี้ยเอาเต็นท์อะไรไปแล้วก็ มันจะเป็นวันที่เราต้องถ่าย ผีห้อย ผีห้อยนะแล้วก็ ทีม art ก็เอาไอ้ ไอ้หุ่นผีอะเข้าไปเก็บไว้ในบ้าน บ้านร้างใช่ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็ทำให้ฝนเราก็ไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่าฝนมันก็ตก ตกยังไงก็ไม่หยุดตกจนแบบเราตั้งแต่สี่โมงเย็นจนประมาณสองทุ่มอ่ะก็เลยตัดสินใจปรึกษากันว่ายกกองเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็พอยกกองก็กลับไปโรงแรมไปนั่งกินข้าวไปอะไรกันก็มีทีมงานบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะบ้านหลังเนี้ย ตอนช่วงแบบก่อนเริ่มถ่ายอ่ะมันมีมอไซค์แบบสองสามคันมาจอดถามว่าเนี่ยมาใช้บ้านหลังนี้ได้ไงใครใครอนุญาตอะไรเงี้ยแบบ บ้านหลังเนี้ยมีคนผูกคอตายสองครั้งแล้วอะไร ก็ก็คือ <laughs> แล้วก็แบบ แล้วก็มันก็ยังมียังมีรถบางคันที่แบบออกมาไม่ได้พวกรถหกล้ออะไรเงี้ยเพราะมันติดหล่มอะไรเงี้ยใช่เนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นว่าเอ๊ะ ปีนั้นเสื้อผ้าหน้าผมมันเป็นยังไงนะ อะไรเงี้ยครับ ก็ มันก็จะถูกต้องตามตามยุคตามสมัย เนี่ยฮะพวกข้าวของเครื่องใช้พวก พวกสไตล์ของเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ถ้าใครไปดูมาแล้ว ก็ลองลองสังเกตดูว่า ว่าคัดที่เล่ามาก็ค่อนข้างค่อนข้างจะตรงกับอันนี้ อันนี้ก็ อันนี้คือ location ที่เราสร้างบ้านแต่บ้านตอนนี้ถูกรื้อไปแล้ว ก็คือเราไปใช้สถานที่ที่ ที่นี่ที่สระบุรีแล้วเราก็ ทีม ทีม art เขาก็ไป research ว่าบ้านหลังนั้นหน้าตาเป็นยังไงเราก็สร้างโมเดลเล็กขึ้นมา สร้างโมเดลเล็กขึ้นมาพอสรุปได้ทุกอย่างเราก็ลงมือสร้างจริงใช้เวลาสร้างประมาณเดือนครึ่ง แล้วก็ตกแต่งภายในทั้งหมด อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ช่วยกำกับอีกอย่างหนึ่งคือการ blocking blocking นักแสดงนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือ blocking ทำไม blocking ให้ช่างภาพ ได้ดูแสง blocking ให้ช่างภาพได้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละในแต่ละ cut ในแต่ละ cut ที่ที่เขาจะทำกันนะฮะและหลังจากนั้นคือ คือก็จะเกิดการถ่ายทำจากสิ่งที่เรา blocking ไว้ จะผิดเพี้ยนไปได้นิดหน่อยจาก action แล้วก็อารมณ์ของนักแสดงที่เขาเล่นตอนนั้น แต่หลักๆมันก็จะอยู่ในสิ่งที่เราที่เราวางแผนไว้นะครับ เนี่ยฮะเรามีการคุมผ้าดำคุมผ้าดำทำ day for night อันนี้เราก็ถ่ายกลางวัน อันนี้ก็เราเราก็ถ่ายรถ อันนี้คืออันนี้คือคือตอนตอนชนผีเราก็เอาตุ๊กตาไปห้อย เป็น background ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งคือ อันไหนที่มันไม่มันเห็นไกลๆเราก็ไม่ต้องใช้คนจริงอะไรเงี้ยครับ ถ่ายรถเราก็ใช้รถ rig งานวัดเราก็เซตขึ้นมา จากจากวัดพวกไฟพวกอะไรข้างบนก็คือเราดีไซน์หมดเลยนะครับ หมดแล้ว สไลด์ประมาณนี้
มีของรางวัลให้ด้วย ใช่จากพี่ต้อมเลยนะครับ ก็คือเป็น นี่เป็นหนังสือธี่หยดนะครับ ใครมีคำถามอะไร
เป็นเป็นเป็นหนังสือการ์ตูนที่
เป็นหนังสือการ์ตูน
คือมีความสงสัยนิดนึงครับ คือไอในในเรื่องนิยายธี่หยดนะครับ คือบทบทจ่าเขาจะดูเยอะกว่านี้ครับ แต่ทำไมในหนังบทจ่าเขาดูแทบจะไม่มีความสำคัญเลย คือแบบไม่มีก็ได้มีแค่ลุงพุฒคนเดียวก็ได้ครับ คืออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นได้ตัดออกไปอะไรยังไงครับ
อ๋อจริงๆจริงๆจริงๆในบทหนังจ่าก็มีเยอะกว่านี้นะครับ ก็คือจริงๆจริงๆจ่าจ่าเขาจะเหมือนเป็นทหารเก่ากับยักษ์ถูกไหมฮะเขาเคยรบด้วยกันมาแล้วก็แล้วก็จริงๆจริงๆเราในบทเขาเยอะกว่านี้แล้วตอนตอนถ่ายทำเราก็เยอะกว่านี้แล้วก็แต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องเรื่องเวลาในการฉายในในการในการที่ต้องถูกฉายด้วยสองชั่วโมงฮะเราก็เลยเลือกที่จะตัดตัดทอนบางอย่างออกมันก็เลยถูกตัดออกจ่าก็เลยโดนตัดออกประมาณหนึ่งน่าจะประมาณหนึ่งอยู่จริงๆมีจริงๆมีถ้าถ้าเขามี director cut ออกมาน่าน่าจะเห็นจ่าเยอะกว่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่า ต่อมาครับ
แบบว่าจบกันจริงๆแล้วพี่ต้อมหนูอยากจะให้พี่ต้อมฝากอะไรถึงน้องๆที่เอ่อเป็นนักศึกษาอยู่ในตอนนี้หรือว่าแบบว่าเป็นน้องๆที่กำลังจะเข้ามาใหม่ในปีการศึกษาหน้าอย่างเงี้ยค่ะอยากให้พี่ต้อมช่วยพูดอะไรให้เป็นกำลังใจเติม passion ให้น้องๆหรืออยากฝากอะไรถึงน้องๆอย่างนี้ได้ไหมคะ
ต้องขายมหาลัยด้วยนะ
แต่พี่ต้อมเลย
<laughs> เอ่อตอนพี่ว่าสำหรับนักนักเรียนก่อนเนาะสำหรับนักเรียนที่คิดอยากจะจะเข้ามาทำในวงการบันเทิงอ่ะก็พี่ว่าเข้าเรียนในมหาลัยในในสายในสายนี้โดยตรงจะได้เปรียบคนอื่นอย่างน้อยๆคือคือเรามีเรามีเรามีพื้นฐานเรามีเรามีเด็กที่ถูกต้องพอเราจบไปทำจริงมันก็เราจะได้รู้ว่าอ๋อ อย่างเงี้ยเหมือนเด็กหรือเปล่าหรือไม่เหมือนเหมือนกับที่เราเรียนมาไหมหรือไม่เหมือนแต่แต่เราจะมีประสบการณ์ประสบการณ์นี้นี่คือประสบการณ์จากหนังสือมันมันจะต่างจากจากถ้าเราไม่ได้เรียนมาเราก็จะไม่มีสิ่งนั้นในในหัวในเวลาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยสำหรับน้องๆที่ที่เรียนภาพยนตร์หรือนิเทศอยู่ก็อาชีพเราตอนเนี้ยเป็นอาชีพที่พี่บอกได้เลยว่าทำเงินเยอะนะคือคือคือเมื่อก่อนอ่ะคนชอบดูถูกว่าเต้นกินรำกินใช่ไหมแต่เขาไม่รู้หรอกว่าว่าอาชีพเราจริงๆอ่ะรายได้ดีนะอันนี้คือ passion คือรายได้ <laughs>
Passion ในการขับเคลื่อนชีวิตมันก็คือเงิน
ใช่ใช่ใช่
เงินเท่านั้นที่ทำให้
ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับทุกคน หลังจากออกมาฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า
ค่ะเราก็มีคอนเสิร์ตของวง I Hate Monday นะคะทิฟฟี่นะคะน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะร่วมกิจกรรมคอนเสิร์ตนะ เป็นสายเต้นสายตื๊ดได้ๆเป็นสายบันเทิงสันทนาการเนาะก็อยากให้แวะจริงๆสำหรับคณะนิเทศศาสตร์ ตอนนี้ที่พี่เห็นยังมีกิจกรรมอยู่ก็จะมีสาขาอีเวนต์สาขา broadcast สาขาผลิตเนื้อหาสร้างสรรค์นะคะ เอาง่ายๆว่าทุกกิจกรรมทุกๆ สาขาก็ยังคงมีกิจกรรมอยู่สำหรับคณะนิเทศศาสตร์ ยิ่งเฉพาะที่ลานวงกลมตอนนี้เนี่ยทราบมาว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตนะคะ ที่จัดกันอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะมีแฟลชม็อบด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนที่ยังไม่ได้เยี่ยมชมคณะนิเทศศาสตร์เลย ยังไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์ใดๆของคณะนิเทศศาสตร์เลยเนี่ยเดี๋ยวน้องๆเชิญลงที่ป้ายนี้ได้เลยสำหรับคณะนิเทศศาสตร์เนาะถ้าเรามาเยี่ยมชม Open House มกรุงเทพเราไม่แวะนิเทศเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เที่ยวเดินเล่นใน Open House มอกรุงเทพครบ เจ็ด ชั่วโมงแล้ว เพราะว่าตอนนี้ห้าโมงยี่สิบแปดเกินมานิดๆหน่อยๆบวกกับผมเดินเล่นกับทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มสำหรับหนึ่งวันที่ Open House ที่นี่เราได้ดูทั้งนิเทศ ได้ดูทั้งมนุษยศาสตร์ ได้ดูคณะฟิล์มนิดหน่อย แล้วก็สำหรับใครที่มีแผนอยากมาเรียนที่นี่แล้วไม่ได้เข้ามาดูหรือสนใจก็ดูคลิปของผมแล้วอาจจะตัดสินใจได้ว่าตัวเองอยากจะเข้าเรียนที่นี่หรือเปล่า โอเคครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้และการนำเสนอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมRAKGUIDEด้วยนะครับ